การได้ใช้โอกาสในการใกล้ชิดกับคุณแม่ซึ่งซึ่งคนทุกคนในโลกนี้ไม่มีทางรู้หรอกว่าต่อให้ไม่ป่วยนะครับต่อให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเราไม่ป่วย
อือฮึ ค่ะ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเราจะได้อยู่กับท่านได้นานแค่ไหน ไม่ท่านไปก็อาจจะเราไปก็ได้ก็ไม่แน่
จริง จริงส่วนใหญ่ที่เรา
ใช่ไหมคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีไหมคุณเคยคิดว่ามันเสียอย่างแม่ป่วยแต่ได้อย่างคือเราได้อยู่ด้วยกัน
เป็นเป็นบางทีเราเห็นแม่นอนอยู่นะคะแล้วก็แบบมองแม่นอนนะคะแล้วก็แบบว่ามองอยู่ว่า เราไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าวันนี้เป็นวันจะมีวันต่อไปหรือเปล่าโอกาสที่เราห่างไปยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบห้าปีตั้งแต่เข้ามหาลัยคือไม่ได้อยู่กับแม่แล้วนะคะบินออกจากรังแล้วคือบินไปบินไปเลยอะแล้วก็คือใช้ชีวิตของเราเองหาเงินของเราเองทำงานของเราเองไปแม่ก็ทำงานของเขาแล้วก็มีคนละสังคมไปแล้วล่ะตอนที่เขาไม่สบายขึ้นมาเสร็จก็คือว่าต้องมาร่วมอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
มันก็ถือว่า แม่เขาก็อายุมากขึ้นแล้วล่ะแล้วเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ต้องกลับมาปรับมาอยู่ด้วยกันให้ได้แต่มันก็ถือว่ามามาใกล้ชิดมากขึ้นแล้วมันทำให้เรา เข้าใจตัวเองมากขึ้นต้องใจเย็นมากขึ้นต้องเห็นเขามากขึ้น นะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าถ้าถ้ามองเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็มี ความแบบอิ่มใจเหมือนกันอ่ะมันโอกาสนี้ถ้าแม่ไม่ไม่ถ้าแม่ยังแข็งแรงอยู่ไม่มีทางเขาจะกลับมาเมืองไทยหรอก เขาต้องอยู่
ไม่มีทางจะมาให้คุณได้ดูแลอย่างนี้หรอก
ไม่มีทางเขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีสูงก็ต้องดูแลตัวเอง <laughs> จริง
หนึ่งในการดูแลที่ยิ่งใหญ่ฟังจากเรื่องที่ ที่คุณเล่ามาเองบอกว่าแม่น่าจะเป็นทุกข์มากเพราะแต่ก่อนทำได้เองทุกอย่างเก่งด้วยวิศวกรหญิงผมว่า สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วไม่เยอะเท่าไหร่หรอกที่จะประสบความสำเร็จขนาดนี้
อืม ในบริษัทก็มีเขาคนเดียวสาวเอเชีย
ก็แปลว่าพอมาป่วยอย่างนี้ก็เป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่คุณเยียวยาด้วยวิธีการยังไงครับ คุณจะบอกแม่คุณว่ายังไง
โอ้ เห็นเขาทุกวันตอนเขาคิดมากนะคะเขาจะคิ้วขมวดเขาจะคิ้วขมวดเลยล่ะแล้วก็เห็นเขาทุกข์แล้วรู้ว่าเขากำลังคิดเยอะอยู่ คิดอนาคตอยู่ว่าจะเป็นยังไงไม่อยากเป็นภาระให้ลูกจะจะแย่ลงกว่าเดิมหรือเปล่าต้องหาพยาบาลมาดูหรือเปล่าจะต้องดูว่าบ้านคนชราหรือเปล่าลูกจะดูแลไหวหรือเปล่าเขาจะคิดคิดคิดไปเรื่อยๆของเขาไปอ่ะแล้วยิ่งคิดมากเนี่ยเขาจะคิดเรื่องอนาคต
แล้วคุณคุยกับเขาว่ายังไง
ต้องดึง
คุณรู้ว่าเขาเสียใจแน่ๆแล้วล่ะคุณ
อยู่คนเดียวต้องระวังความคิดใช่ไหมคะใครบอกหนูว่าอยู่กับมิตรต้องระวังความพูดวาจาอยู่กับคนเดียวเขาจะต้องความคิดก็จะไปเรื่อยๆของเขาก็ต้องหาทางเอาแม่เนี่ยออกจากความคิดนั้นให้ได้
เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องพาไปข้างนอกเลยพาไปเล่นกับลูกหมาก็ได้ของเพื่อนพาไปเจอเพื่อนที่มีลูกก็ได้พาไปกินไอติมก็ได้อยากกินไอติมเผือกเต็มที่แม่อยากทำอะไรทำเดี๋ยวนี้เลยอะนะคะพาไปเดินสวนพาไปทางอื่นพาไปดูอากาศที่ดีพระอาทิตย์ตกดินริมน้ำทำอะไรก็ได้ค่ะอย่าให้เขาอยู่คนเดียวตอนเขาคิ้วขมวดแล้วยิ่งคิดมันยิ่งจมน้ำอ่ะยิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าแม่เป็นไปได้ไหมว่าอาการนี้เป็นเพราะแม่เป็นคนคิดมาก ความคิดเป็นเป็นอุปสรรคของเรานะความคิดทำให้เราแย่ลงได้นะมันป่วยทางกายมันเกี่ยวไหมว่าความสมองนี้มันทำให้ป่วยทางกายได้ด้วยอะนะคะแล้วก็เราก็คิดอย่างนี้นะก็พยายามให้อยู่ในปัจจุบันให้ได้
อืม อืม เห็นบอกขนาดไม่สบายยังเก่งแบบไปไหนได้เองไปออกไปเองอะไรเงี้ยไปไหนมาไหนเองมีไหมครับแม่
ก็ลองดูนะ
ไปไหนจ๊ะแม่
ไปที่ nursing home
แม่แม่จะไปหาที่พักเองเหรอ
ไม่ อะจะลอง
เอาไม่อยู่กับเขาอะ
ก็เขาเรียกอะไรไปตามฤทธิ์ตามเดช
ไปตามฤทธิ์ตามเดชตอนนั้นแบบเบื่ออยากไปอยู่เอง
ค่ะ
แล้วฮะ
ไปอยู่แล้ว
เอาแม่เอาเสื้อผ้าไปอยู่เลยเหรอ
ฮะ
ไอ้นี่ไม่ใช่ไปเที่ยวแล้วนะนี่คือ
ไปเลย
หนีออกจากบ้าน
หนีเลยค่ะ
มี
อยู่นานแค่ไหนจ๊ะ
เดือนกว่ากับสองเดือน
เดือนกว่าเรารู้ไหม
ตอนนั้นอยู่ที่เชียงใหม่กำลังทำงานอยู่
อ๋อคุณทำงานอยู่เชียงใหม่แม่อยู่กรุงเทพแม่เบื่อลูกไม่อยู่ด้วยไปเออยู่เองเลยดีกว่า
จริงๆอยู่กับน้องชายอยู่ตอนนั้นแหละ
อ๋ออยู่กับเป้
อยู่กับเป้
อยู่กับน้องชาย
ค่ะแล้วก็
แล้วน้องชายดูแลไม่ดีเหรอครับแม่
ก็ดีนะแต่ว่า
ก็ดี แต่เราอยากอยู่คนเดียว
อย่างที่บอกอยากอยู่คนเดียวแต่ไปอยู่ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด
อะไรมันไม่ดียังไงที่ nursing home ก็ดีสิเขามีผู้ดูแล
เออเขาไม่มี parking lot
ไม่มี parking lot ที่จอดรถ
ค่ะ
อะไรอีก
แล้วที่หนีไฟก็ไม่มี
ที่หนีไฟก็ไม่มี
แม่อยู่ชั้นห้า
แม่แม่อยู่ชั้นห้าไม่มีที่หนีไฟให้แม่
เขาคิดก่อนไว้แบบถ้าไฟ
อ๋อแม่ตรวจก่อนที่จอดรถยังไงระบบการหนีไฟเป็นไงตามแบบ engineer วิศวกรอย่างเราจะไปอยู่ไหนต้องตรวจแล้วอะไรครับสปริงเกอร์
เป็นวิศวะไหม
smoke detector
เราจับ
เขาโอเคไหม
เราจะไม่มีเลย
ราวจับไม่มีอ๋อ
อืม เอาเจ้าของมาแบบนั่งนั่งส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 ั่ง
จริงเหรอ
จนแบบ หมอ <laughs> โอ้ my god ตายแล้วเจ้า
เจ้าของบอกว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปลอมมาเจ้าหน้าที่ปลอมเป็นคนแก่มาอยู่เว้ยเฮ้ย
ตอนหลังน้องป๊อปไปเอาตัวมาก็เลยรีบกลับ ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้กลับบ้าน
อ๋อ โชคดีที่เขาไม่พร้อมนะแม่เลยยอมกลับบ้านใช่ไหม
อ่าก็อีกอย่างหนึ่งก็ไปแล้วก็บอกว่าแบบแม่มีเพื่อนบ้างไหมที่นี่นะคะเพื่อน
ที่ไหนที่นี่คือ
ในในใน nursing home เนี่ยในแบบบ้านพักชราบอกว่าถามว่าแม่แม่มีเพื่อนบ้างไหม
เอาเหรอเหรอเหรอ มีเพื่อนบ้างไหมครับ
ก็แทบไม่มีนะ เพราะว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์
ก็เป็นอัลไซเมอร์
ซะส่วนมาก
เออ
เพื่อนเพื่อนที่อยู่แถวนั้นข้างห้องทุกคนก็มีห้องของตัวเองเนี่ย
เป็นอัลไซเมอร์
เป็นอัลไซเมอร์เขายังจำชื่อตัวเองเขาไม่ได้เลยแหละแล้วก็บอกว่า
เขาก็เลยมาเป็นเพื่อนเราไม่ได้
อืม <chuckles>
ตอนนี้ยังยังมีทุกข์ที่จะห่วงอะไรกับอนาคตเรื่องอะไรอีกไหม
เป็นห่วงไม่แทบไม่มีมีแต่ความภูมิใจว่าเออถึงเราจะป่วยก็มีลูกคอยดูแล
ครับอ่า
อันนี้ก็รับนะว่าโชคดี
โชคดี
ก็ต้องคิดอย่างนั้นนะว่าเราโชคดีคุณตาเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์นะคะคุณตาก่อน
ตาหนูพ่อของคุณแม่
คุณตา พ่อของคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์อ่าความจำเสื่อมแต่ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ที่เนียบมากๆนะคะแต่งตัวเป๊ะวันหนึ่งเป็นอัลไซเมอร์เสร็จตอนนั้นเราก็ประมาณสักอายุสิบสอง
อ่า ครับ ครับ
สิบสามขวบยังจำได้ว่าคุณตาไม่อาบน้ำเล็บยาวเดินเหมือนคนไม่มีบ้านเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งไปเลยนะคะเราพยายามคิดว่าเป็นความโชคดีว่าโอเคอาการนี้เป็นแต่แม่ความจำยังมียังจำเราได้คนเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายนะคะมันมีทั้งแบบสมองไปก่อนหรือกายไปก่อนเราถือว่าโชคดีนะว่าเป็นกาย
เปลี่ยนไปเลย อืม
มันไม่ใช่สมองถ้าเป็นถ้าเป็นอัลไซเมอร์จริงๆแล้วจำอะไรไม่ได้
เขาอ่า อืม
นะคะตอนนั้นเนี่ยหนูต้องหนูไม่รู้หนูจะเลี้ยงได้หรือเปล่าที่บ้านคนเดียว
อืม
มันทำไม่อาจจะทำไม่ได้มันอาจจะต้องแบบมีคน
หนักหนากว่านี้อาจจะหนักหนากว่านี้
หนักๆกว่านี้ใช่ค่ะ
อ่านึกถึงคำพระอันหนึ่งที่บอกว่าอย่าประมาทแล้วเราก็ประเมินเฉพาะเรื่องกายภาพเช่นอย่าไปเสี่ยงขี่มอเตอร์ไซค์หรือไปทำอะไรที่มันผาดโผนเราคิดแต่เรื่องอย่าประมาทเรื่องกายภาพเราลืมคิดเรื่องจิตใจว่าอย่าประมาทอย่าอย่าลืมสอนตัวเองเสมอเสมอว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้รักษาสุขภาพดีตลอดชีวิตไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่ทำอะไรเลยอยู่ๆก็ป่วยได้ก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าไม่มีอะไรยั่งยืนรักษาอย่างไรมันก็ต้องดับสลายด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง
ค่ะใช่
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นท่ามกลางเรื่องไม่ดีของสุขภาพก็คือเราได้บทเรียนเราได้การเรียนที่บ้านตลอดเวลาโดยมีคุณแม่เป็นตำราให้ให้คุณได้ฝึก
ครูใช่ ค่ะ
ที่จะเรียนรู้ว่านี่แหละโลกมันเป็นเช่นนี้มนุษย์เป็นเช่นนี้เป็นอย่างนั้นไหม
เป็นค่ะเป็นเป็นตลอดเวลาเลยอะคือ ความไม่สบายครั้งนี้เปิดโอกาสให้เรามาอยู่ด้วยกัน ความสบายทั้งนี้มันทำให้เราสองคนน่ะก็คือว่า
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเราก็อย่างน้อยคือได้กลับมาเจอกัน ดูอยู่ด้วยกันเข้าใจกันมากขึ้นทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งไปเลยนะคือจากคนที่แบบเด็กๆเลยอ่ะคือจะทำอะไรก็ทำไปตอนนี้คือต้องดูแลคนอีกคนนึงต้องเป็นห่วงเป็นใยมันทดสอบความรักอ่ะแล้วทุกครั้งบางทีแม่แบบแบบกลัวว่าจะเป็นภาระให้เราเนี่ยเราก็จะพยายามบอกว่าเนี่ยแม่อย่างน้อยคือหนูก็ได้โอกาสได้ทำบุญนะ
อืม อืม
ทำไมแม่ไม่คิดอย่างนั้นล่ะ
อืม
แม่เปิดโอกาสให้หนูทำบุญได้ด้วยสิอย่าคิดว่าเป็นเป็นภาระ แต่แม่ก็จะเนี่ยต้องต้องต้องปราบความคิดที่คิดมากของแม่ให้มันเอาให้อยู่เนี่ยเพราะว่าอันนั้นเราว่าเป็นอุปสรรคที่สุดของความสุข นะคะแม่จะไม่มีความสุขเลยถ้าแม่คิดมาก
อืม
นั่นแหละ ปัญหาของคนที่ทำงานมาตลอดชีวิตแล้ววันหนึ่งต้องอยู่นิ่งทำอะไรไม่ได้ต้องพึ่งคนอื่นจากผู้หญิงแข็งแกร่งคนหนึ่งต้องแบบ
จะชินกับการทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
มองในด้านดีก็เป็นชีวิตอีกด้านหนึ่งที่ดีกว่าเดิม ใกล้ชิดแม่มากกว่าเดิม
รู้สึกเป็นความท้าทายดีกว่า
อืม
เราเติบโตได้ด้วยความท้าทายแล้วกันมาถามว่าเป็นเป็นเป็นทุกข์หรือสุขเนี่ยคือ ท้าทายของเราคือว่าวันนี้จะทำให้แม่ยิ้มได้ยังไง ถ้าเมื่อไหร่เรา
<laughs>
เห็นแม่ก็คิดว่าจะทำไงให้เขายิ้มให้ได้จะชอบ
อ่า
แซวเขาจะชอบเล่นกับเขานี่แหละก็ หลังๆก็แบบว่าหาเขามีความสุขเดี๋ยวต้องอาจจะต้องหาลูกหมาสักตัวนึงให้แล้วล่ะ บ่นเมื่อก่อนบ่นไม่มีหลานให้เลยไม่มีอะไรให้เล่นเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวหาลูกหมาสักตัวหนึ่ง
หมาก่อน
หมาก่อนแล้วกันเอาให้รอด
หมาหมาก็เหนื่อยแล้วแม่ ลองดูก่อนแม่ นะ
อืม
ตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลยจะเลี้ยง
อ่าได้ต้องรอดต้องรอดต้องรอดท่ามกลางเรื่องไม่ดีมันจะมีเรื่องดีๆเสมอแม่ ท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้ท่านอาจจะมีภาระที่ท่านต้องรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดมันจะรวมกันแล้วเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งที่สมบูรณ์ได้มันต้องมีหลายๆเรื่องขอบคุณน้องป๊อปมากครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับคอลัมนิสต์กับข้อคิดดีๆของเจาะใจครับสักครู่เดียวนะครับ พ่อ หนูเกิดมาจากไหน
โอ้โห
พ่อก็
ครับ
แม่ตอบดิพ่อขี้เกียจ <laughs> พ่อไม่ว่า
ยากตอบยาก ก็แค่อยากรู้ว่ามาจากไหน
ไม่ก็ให้มามาจากไหนเราเราเราเป็นคนมาจากไหน
โหโดนนะพี่ชอบ
นะ
ต้องมี
มีแบบนี้ว่ามา
ครับ
ผมชอบน่ารักแบบนี้ว่ามา
เออ เหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่น